เพราะว่า ยังที่ยังติดโผอยู่ยังไม่ตกสำรวจนะคะก็ อย่างที่บอกพวกเราก็ เรียกว่าติ่งอะติ่งญี่ปุ่นกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะ
ตอนที่เขาบอกว่าแบบเฮ้ยสาวที่ญี่ปุ่นก็คือแบบมีแฟนๆให้การต้อนรับ รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจนะคะแต่ก็แปลกใจจริงๆเราสามคนก็ไปงานเอ็กซ์โปคนละช่วงคนละเวลา
ใช่แล้ว ก็ไปงาน
ไปโอซาก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โตเกียว Music Festival ตอนนั้นไปครั้งแรก
อ่า อันนั้นสมัย
นานมาก เป็นตัวแทนประเทศไทย
เฮ้ย
ใช่อาจจะเป็นสมัยที่น้องๆอาจจะยังไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเรียกว่าเป็น legend
เออ
เจ็บจี๊ด
legend ของ
ซึ่งพี่แอนบอกว่าจีน
เจ็บจี๊ด legend ตำนาน
อ๋อ เป็น legend ของประเทศไทยนะครับที่ได้แบบ
ทำอยู่นานมากแต่ก็ขอบคุณ
โชว์ศักยภาพของเพลงไทยนะครับว่า
นักร้องไทย
นักร้องไทยว่าจริงๆนักร้องไทย มีคุณภาพนะครับแล้วก็
ศักยภาพต่ำ
ไม่ใช่ครับ
คุณเป๊กดีกว่าไหมคะ
เป๊กนี่อยู่นี่
พี่แอมเพิ่งไปร้องเพลงที่ Thailand Expo
ไปด้วยกัน
มาแล้วก็เจอคนไทยแล้วก็คนญี่ปุ่นที่นู่นเยอะมากแล้วคนแบบกรี๊ดเรานะกรี๊ดพี่แอมนะ
ก็ดีใจมาก
ใช่เพราะว่าพี่แอมก็เอาเพลงดังๆของไทยไปร้องแล้วก็ได้ไปพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไปสานสัมพันธ์
ใจมาก ดีใจ
จริงๆแปลว่าเรียกว่าปูทางให้น้องๆตั้งแต่แรกมาให้มีแฟนๆผ่านญี่ปุ่น
โอ้อย่างนั้นเลยค่ะ ได้โอกาสจากทางประเทศญี่ปุ่นกับไทยที่ร่วมมือกันแล้วก็ไปมากกว่า
มากๆจริงๆ
ใช่
จะมีโอกาสที่แบบไป สาวๆไปที่ญี่ปุ่นอีกครั้งไหมคะ
ก็ ถ้ามีคนชวนมาออกมาก็ไปค่ะได้ยินดี
ไปพร้อมกันหมดเลยนี่ก็ได้
ไปหมดเลย
ไปหมดเลยไปด้วย
อ่ะ
ทีนี้เหรอครับ
ไปหรือเปล่า
ไปครับ
เออ
ถ่ายยก อ่ะพี่เป็กว่ายังพี่เป็กยังไงคะ
ครับผม ก็ผมก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้รับรางวัลนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ภูมิใจนะครับที่ทำให้ ชาวญี่ปุ่นได้รับรู้ถึง วงการดนตรีในประเทศไทยนะครับได้เหมือนว่าเราได้introduce ว่าในวงการไทยเนี่ย เพลงของเราเป็นแบบ และนอกจากนั้นเรายังได้introduce country of us like แบบ ว่าประเทศของเราเป็นแบบไหนนะครับอยากจะเชิญ
ต้มยำกุ้งส้มตำ
yeah แบบว่าอยากจะเชิญชาวญี่ปุ่นมา เที่ยวที่บ้านเรา
เราก็มีเพื่อนๆชาวญี่ปุ่นที่มาอยู่เมืองไทยเยอะนะคะใช่
แล้วเป็นพวก
เมืองไทยสบาย
แล้วเป็นสาวกที่แบบไปเที่ยวชอบประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วไหมคะ
ถ้าเกิดคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านญี่ปุ่นจริงๆนะครับต้องยกให้สอง
อ๋อ
นี่ด้วยนี่ด้วยคนนี้ด้วย
คนนี้ครับ
เขาก็เล เหรอคะ
โยนกันมาเลยเหรอครับ เพราะจริงๆแล้วอ่ะผมกับเป๊กเนี่ยไปทำรายการท่องเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันตั้งแต่ประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว
อื
อ่า
ม
แล้วก็ไปพาเที่ยวแล้วก็เขาจะพาไปจุดต่างๆที่ญี่ปุ่นแบบน่าเที่ยวอย่างเงี้ยแล้วก็ชวนคนไทยไปเที่ยวเรียกได้ว่าญี่ปุ่นคือเที่ยวน่าเที่ยวทุก season สวยทุก
ใช่
season นะไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหน้าแบบ
ค่ะ
หน้าร้อนของเขา autumn อย่างเงี้ยสปริงของเขาดีหมดเลยแล้วก็
ไม่เมาแย่เหรอคะไปกันสองเป๊กเลย
นั่นน่ะสิ
โอ้โห จริงๆฮะ
คนละเป๊กเนี่ย
แค่สองเป๊กนะครับเนี่ยขนาดแค่สองเป๊กพี่แอมถ้าไปพี่แอมอีกสักคนนะครับรับรองว่า
อีกสักเป๊ก
โอ้ มือ
สุดทุกเป๊กเลยครับผม
เออ
เพราะจริงๆเราไปทุกแบบพรรษา
ใช่ อันอะไรนะ
ทุกเลยนะทุกเลยนะพี่เป๊ก
เดี๋ยว
ทุก season ครับ
โอ้ยเดี๋ยวมันหัวซะแล้วเพื่อน ใช่
ไม่ว่าจะฤดูหนาวเราก็
ใช่เธอ
โห
ใช่
ชอบอันนี้นี่
ไปแบบ
ก็ไปเล่นสโนว์บอร์ดไง
เธอชอบ เมืองมิเอะ
เนี่ย
ใช่ไหม
ครับไปด้วยกันที่ฮอกไกโด
เอะ
ฮอกไกโด
พี่เอ็ด
เราก็ไปตั้งแต่โหทุกแบบว่า
ฮอกไกโดตอนนี้กำลัง หิมะเยอะมาก
ใช่กำลังดี
พาวเด
ทุก
เลยครับ
อร์
season นะครับตั้งแต่แบบดอกไม้บานดอกไม้หุบดอกไม้ร่วง
หยุดดอกไม้ร่วงไม่ต้องพูด
ใช่
ครับ
ค่ะ
ให้บานขนาดนี้ใช่อ่ะน้องนิวเหมือนกันเพราะว่าจริงๆเราก็ไปด้วยกันมาตั้งแต่ว่ายังไม่เจอกันพบรักกันจนตอนมีลูกแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวก็พาลูกไปเดือนหน้านี้เนาะใช่แม้ว่าอากาศหนาวอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าจริงรักประเทศญี่ปุ่นมากแล้วก็ยินดีกับ
อ่ะ
Japan Expo ด้วยที่ครบรอบ10 ปีแล้ว
ค่ะ
ที่แบบทั้งเป็นแบบสานสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยกับญี่ปุ่นครับยังไงก็ยินดีด้วยมากๆปีที่11ผมเชื่อว่างานก็จะยิ่งใหญ่กว่าเดิมกว่าปีนี้แน่นอนครับ
พี่นิวเหรอคะพูดถึงรางวัลหน่อยค่ะปีนี้คือคว้ารางวัล
ก็เรียกว่าเที่ยวจนได้รางวัลนะ เพราะว่าไปอย่างบอกอย่างที่เป๊กบอกไปทุกปี แล้วก็บ้านเราไม่มีหิมะ เราก็ต้องไปหาประเทศที่มีหิมะ แล้วก็มีวัฒนธรรม ซึ่งญี่ปุ่นอ่ะเป็นประเทศเดียวที่นิวรู้ว่าเรียกว่าต้องไปทุกปี ไปกินไปเที่ยวไปใช้ชีวิต ไปแบบว่าไปดูวัฒนธรรมเขาอะไรเงี้ยค่ะ เป็นประเทศที่คือไปเราไม่เคยเบื่อเลย แล้วเราก็นำเอาวิถีชีวิตหรือว่าความคิดของเขาวัฒนธรรมของเขามาปรับใช้กับประเทศเราด้วย
แปลว่าในฐานะศิลปินเราไปเผยแพร่วัฒนธรรมเราแต่ในฐานะที่เราไปนี่เราก็ไปเป็นนักท่องเที่ยว
ก็เป็นนักท่องเที่ยวที่ดีด้วยนะคะเราไม่เคยไปทำความไม่ดี
รับวัฒนธรรม
ไปบ่อยเลยค่ะไปปีที่แล้วไปสองรอบค่ะ
เยอะ อ่ะให้ฝาก ถึงแฟนๆชาวญี่ปุ่นหน่อยค่ะ
อ่า
ใครจะเป็นตัวแทนเป๊กหรือพี่แอม
ผลิตเลยตรงกลางเลยตรงกลางเลย
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
เป๊กตัวแทนเลยจะได้พูดคนเดียว
ฝากถึงแฟนๆชาวญี่ปุ่นหน่อยว่าแบบ
โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับ Japan Expo นะครับสำหรับมาจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนะครับให้พวกเราชาวไทยได้สื่อสัมพันธ์กันนะครับว่าจริงๆแล้วเราก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันแต่ว่าสามารถ communicate กันได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือก็ แกช่วยหน่อย
นะมาทุกคนจะเข้าใจเรารู้ทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันหมดนะคะ เพราะว่าญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยเป็นมิตรที่ดีต่อกันมานานมากทั้งทางด้านไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมหรือผู้คนอะไรกันเลยก็ตาม โดยเฉพาะรุ่นของพวกพี่เนี่ยนะคะ สมัยก่อนต้องบอกก่อนว่าเรายังไม่รู้จักเกาหลีนะคะ ตอนนั้นที่ยังไม่ได้มา ตอนนั้นเราพวกเราก็ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเป็น reference ที่แบบว่าเราจะแบบใส่แต่งตัวต่างๆนานาเต้นแบบญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณประเทศญี่ปุ่นสำหรับทุกๆอย่างที่ให้แรงบันดาลใจเราค่ะ
แล้วอาจจะได้เห็นแก๊งนี้ไปด้วยกันใช่ไหมคะพี่
ใช่ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ
ใช่ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เชิญพวกเรามาแล้วก็มอบรางวัลให้กับพวกเราทุกคนนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับありがとうござい
ค่ะ
ค่ะ
ますありがとう。
ฮะ เกิดแล้ว
เซตต่อไปเป็นพี่ชอตนะคะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ เพราะว่าน้องภูพาเวจะมีโชว์ต่อค่ะ กล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ
ตาเหแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ไป